Love, love me. Love, love me. Love.
ต้องขอบอกก่อนเลยนะว่านี่คือรายการใหม่ล่าสัตว์แกะกล่องเลยครับ
<laughs> ครับ ล่าสุดครับล่าสัตว์คุณได้ไปแถวนี้ครับซาฟารีเนี่ยฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งจะผ่านปีใหม่มาหมาดๆนะครับ
ถูกต้อง
นี่ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นใหม่ที่เราจะมาแกะกล่องกันวันนี้เป็นวันแรกสำหรับคุณผู้ชมทาง
โอ้โห
MANTV
เยี่ยมเลยเรียกว่าทางผู้บริหารบอของเราเนี่ยนะครับได้จัดเซตใหญ่นะครับหลังจากที่รายการเซ็กซี่คิวของเรานี่โด่งดังมากนะครับเรตติ้งถล่มทลาย
ครับ เรตติ้งนี่พุ่งปริ๊ดติดเพดานเลยนะครับ
เข้าผับนี่นะครับมีแต่ผู้ชายกรี๊ดนะครับ
โอ้โหกิ๊ก
ผู้หญิงเริ่มเดินหนีนะครับ
ต้องบอกแล้วล่าสุดนี้ผมไปทำงานที่เชียงใหม่มาต่อคิวถ่ายรูปด้วยเลยนะครับ
โอ้โหยิ่งกว่าร้านคริสปี้ครีม
ที่อินเทอร์เน็ตนี่อวยพรผมก็เป็นแนวเลยนะครับ
อวยว่าไงครับ
อวยขอให้ผมรวยนะครับ
เขาชูนิ้วให้คุณด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่นิ้วโป้งนะครับ
รวย
อ๋อเขาชูนิ้วนะครับบอกรวย
เอาเป็นว่า
หรือว่าผมฟังผิดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
น่าน่าจะเป็นรวยแหละ
ครับ
อ่ะเขาสิครับ
มานี่มา
โอ้ยโอ้ย
สาววิ่งเข้าหาผมเนี่ยผมถนัดครับ
ดูนะครับตอนนี้น้องโบ
เข้าข้างหลังแล้วครับให้เจ้าครับ ผมจะขยมให้น้องเขาตกออกจาก
คุณใจเย็นๆครับคุณใจเย็นๆให้น้องเขาได้ตั้งหลักบ้างครับ
โอ้เย
คุณใจเย็นๆค่รับคุณใจเย็นๆครับคุณผม
เดี๋ยวผมขอเข้าข้างหน้าครับเข้าข้างหน้าครับ
คุณใจเย็นๆครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
คุณใจเย็นๆ
โอ้เย่ตกครับเอาให้ตกครับ
เอาให้ตกแล้วเอาให้ตกเลยเอาให้ตกเลย
ใกล้ตกแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็ว
ใกล้ตกแล้วครับใกล้ตกแล้วครับ
โมโซ่โซ่โม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สู้ตาย
เฮ้ยเสียศูนย์อยู่เสียศูนย์
คุณภูมิครับ
ครับ
คุณภูมิช่วยแบบว่าต่อให้น้องหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวผมปล่อยเชือกก่อนครับ
เออออกมาออกมาต่อหน่อยต่อหน่อย ต่อหน่อยต่อหน่อย โอ้โห
โอ๊ย
เกิดการใช้มือจิก
ผมโดนน้องก็ล้วงหัวนมครับ
เอาละโคงผมไปไหนวะเนี่ย
นี่มานี่
โอ
มานี่ใหญ่นี่ให้ญ่นี่
ยอ่า
ลองเจ็บหลังนะตัวเอง
เพื่อนเพื่อนลากมาดิลากยายนั่นมาดิลากมาดิเลย
เดี๋ยวจะพาไป
ลากมาดิ
ให้เพื่อนช่วยสอย
ลากเขาหลังมามาดิเลยแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
ผมขอใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงนะครับ
ไปเลยออกมา
นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ลากเข้ามาเลยครับลากเข้ามาเลย ลากเข้ามา นี่นี่ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าลากเราไปกินในน้ำครับคุณ
ผมจำน้องก็ได้แล้วครับให้ลากครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะตกแล้วครับจะตกแล้วครับ
ผมลากเอาเลยได้ไหมครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ข้าคือผู้ชนะเลิศ
เอาละครับและผู้ชนะคือดีเจภูมิ ตอนนี้พร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
ตามมาเลยที่รักตามมาครับผมต้องอ่อยเหยอะฮะนานๆให้ผู้หญิงเข้าหาทีครับ
ดีครับ
อุ้ยอุ้ยขยมเข้ามาค่ะขยมเข้ามา ขยมเข้ามา
เอาละครับตอนนี้น้องเรนโบว์เป็นฝ่ายลุกนะครับ
มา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  มามา
เกมนี้น้องเขาเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วยนะครับจาก
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยน
หมอนลมมาเป็นหมอนแข็งนะครับคุณระวังตัวนะครับคุณภูมิครับ
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหรียญให้คุณผู้ชมทางบ้านเห็นนมน้องเขาตอนเขาขยมครับ
ครับ
อย่าเกะกะสิครับอย่าเกะกะครับ
ผมพยายามอยู่ครับ
อย่าทีมเลยครับผมเดี๋ยวผมตบ
ผมพยายามอยู่ครับ
มานี่เลยมานี่เลย มานี่เลย
อ๋อ
ขยมมาเลยขยมมา จัดให้ครับอุดรจัดให้ครับ
มาเลยครับตอนนี้ร้านลาบอุดรสั่งเบียร์เพิ่มนะฮะ
มาเลยครับมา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 ผมจับ
โอ้โห
ผมจับหางอุ่นเลย
เอา เอา คุณน้องเรนโบว์ครับผมเห็นเนี่ยคุณขี่อูฐขย่มไปขย่มมาเนี่ยมันมีการเจ็บอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อเจ็บน้องสาวอะค่ะ
อุ้ย
เจ็บน้องสาวโอ้โหแล้วคุณภูมิครับคุณมีเจ็บอะไรบ้างไหมครับ
ครับ ผมเจ็บน้องชายครับ
คุณเจ็บน้องชายเหรอครับ
นี่ครับตอนนี้น้องชายทิ่มหอยทากจะแตกกันแล้วครับ ตอนน้องก็ขย่มไปขย่มมาอย่างนี้ครับ
คุณคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันมีกิมมิคอะไรที่ทำให้คุณชนะครับวันนี้
ผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะครับ
อ่า
การเข้าข้างหลังเนี่ย
ต้องเข้าข้างหลังใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับเพราะว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเวลาเขาจะต่อสู้กับเราถูกไหมครับ สามารถจะต่อสู้เราข้างหน้าได้
อ่าอ่า
เมื่อคุณเข้าข้างหลังเขาเนี่ยจับเขาขย่มฟาบฟาบเนี่ยเรียกว่าไม่มีทางสู้ได้หรอกครับ
อ๋อเหมือนบอกว่าเวลาที่สุนัขกัดกันให้ยกขาหลังสองข้างขึ้นจะจะเสร็จทันที
ถูกต้องครับ เมื่อกี้เสร็จเลยใช่ไหมฮะ
ผมเสร็จไปชนะผมเสร็จตั้งแต่ชักเขย่อเมื่อกี้แล้ว
ผมเข้าข้างหลัง ผมผมสอยอูดน้องเข้าไปสองสามรอบนี้เรียบร้อยเลยฮะ อย่างนี้เราจะไม่เห็นซีรีละของน้องเขานะครับ
แล้วทำไงถึงจะเห็นครับทำไงครับ โอ้โห
ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นมากครับ
คุณผู้ชมในบ้านคงอยากเห็นน้องเรนโบว์เนี่ยแก้ผ้าเต็มแก่เลยใช่ไหมครับ
โอ้มี
ผมอยากเห็นน้องเรนโบว์แก้ผ้าเต็มแก่เลยครับ
มีแก้ผ้าด้วยครับ
มีเสื้อขาวๆซีทรูซีทรูเงี้ย
นี่ก็ดูเหมือนนึก
ใส่มาลำคาญลูกตามาสองเบรกเลยนะครับ
นี่ก็ดูเหมือนใกล้โป๊นะครับคุณภูมิ
มันยังไม่ถึงครับมันยังขี้ไม่สุดครับแม่จ้าครับ
โอ้
นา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 ยู เรนโบว์
But turn them heads, knocking them dead.
เชิญครับ
ยังไงฮะ
โชว์ลีลาครับ
อ๋อ
หนึ่งสอง ฟึบฟึบโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
โอ้ย
โอ้มันลำบากใช่ไหมคะ อีกสักหน่อยนะคะ ฮึบฮึบโอ้ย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 ลีลาเขาดีลีลาเขาดี
Love me, love, love me, love, love.